จะจะให้ใครเขาสงสารหรือเปล่า
เดี๋ยวแบบ
อ่าแล้วก็คนนึงเช็คในใน Facebook ว่าเสียงดีหรือเปล่าก่อน
บอกว่า
อ่ะบางบางดำเช็คใน
มุมมันไม่ได้นะมุม
Facebook ซิเสียงดีไหม
มุมมันได้แล้ว
นี่ฝึกไว้จะได้ ไลฟ์
เฮ้ยมวยมินเขาเซียนแล้ว
อือฮึ
จริงวะเนี่ย
เซียนอะไรวะ
เขาไลฟ์ระดับประเทศแล้วเขาไปเฝ้าเช็คซาอุเขาอะไรอุ้ย
โอ้
ไม่บอกว่าจะได้ไปด้วยแม่งเอ้ย
เฝ้าเช็คซาอุมาชาอัลลอฮ์
อ่า
เช็คจะ
เป็นคนขับรถ
อ่ะบางดำลองเปิดเสียง นี่นี่
นี่ป่ะ
เป็นกุมาร
อันนี้มันดัดได้อีกไหมเนี่ยมันเอียงมา
เออได้แล้วเข้าแล้ว
นี่ต้องฟังเครื่องนี้
นี่กำลังดีนะ
อ่ะคุณมูลองพูดเลยครับ
ครับสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ติดติด
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
โอ้ชัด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 แจ๋ว
วะบิฮินัสตะอีนลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอาซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้เป็นบรรยากาศฉันว่ามันเป็นบรรยากาศสบายๆ นะครับเพราะว่าวันนี้นี่เป็น ถือว่าเป็นการ เลี้ยงอำลาส่งนะครับ แอดมินเลขาคนสำคัญของเราก็คือนะฮัจญียะยา รัตรัตนะอะไรนะ
รัต
รัตน
นชัย
รัตนชัย นะครับอ่า นะเพราะฉะนั้น วันนี้สิ่งหนึ่งที่มีโอกาสเราได้มีโอกาสมาพูดคุยกันฉันว่าเป็นโอกาสที่ เอ่อเราพูดคุยกันแบบ คำว่าฮะดีกอนะครับก็ มาได้เนี่ย ห้าหกปีแล้ว นะครับได้ไหมบางฟริดได้ห้าปี ห้าปีวันนี้ก็มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอยู่กันมาห้าปีแล้วเนี่ยตรงนี้แหละจากคนสองคนค่อยๆเริ่มขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆ นะวันนี้ยายาเราจะไปศึกษาต่อ นะการศึกษาการเรียนต่อนะครับเป็นสิ่งเขาเรียกว่าเรื่องของการศึกษาเป็นสิ่งที่มีความสำคัญ มี คำพูดหนึ่งที่นบีพูดไว้บอกว่าวันนี้ถ้าเราจะบอกว่าเราจะเป็นคนที่ดีได้ในสังคมเนี่ย เราอย่าพอใจในความโง่ของเรานบีพูดไว้เพราะฉะนั้นการ อันนี้เป็นการต่อยอด นะครับมาเมื่อเรามีโอกาสนะเราได้รู้เรื่องศาสนาด้วยเราได้รู้เรื่องดุนยาด้วย มันจึงเป็นมิติดีๆนะครับเพราะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่จะทำให้การใช้ชีวิตของเรา มันมีเขาเรียกว่ามันมีความอิคลาส ในมิติในเรื่องของการเรียน หนึ่ง เราต้องเข้าไปสู่กระบวนการของการเรียนรู้ ให้เกิดขึ้น สองเมื่อการเรียนรู้เกิดขึ้นเราต้องปรับเนียดของเรา นะครับเริ่มตั้งเจตนาให้ให้ดีงาม ในการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับในทุกเรื่องเลย วันนี้เราได้เรียนรู้เพิ่มแล้วก็เพิ่มปรับเจตนาของเราการให้ความรู้ของเรามาเกิดประโยชน์ สามสิ่งสำคัญข้อที่สามที่สำคัญเมื่อเวลามันนานขึ้น นักวิชาการบอกว่าเราต้องอดทนให้มากว่าเอาซอตูฮูซอบารุนนะครับในช่วงกลางของการเรียนรู้เนี่ยต้องอดทนหรือเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าพอมันอยู่ไปนานเข้านานเข้าแล้วมันอืด ช่วงนี้มันจะล้าล้าโลโลก็ต้องอดทนหน่อย เห็นไหมพยายามที่จะให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในมิติของการบรรยากาศของการเรียนให้ได้ให้มากที่สุดเก็บเกี่ยว สิ่งที่เราออกไปต่างแดนนะปีนี้ครั้งนี้ยานี่ไปศึกษา ปริญญาเอกนะครับนะที่ญี่ปุ่นด้วย นะไปเรียนอย่างเดียวเขาเนียดเรียนอย่างเดียวนะครับไม่ได้มีเนียดอย่างอื่นเลย <laughs> นะ จะดีอยู่แล้ว แล้วก็สุดท้ายนะครับเรียนรู้เจตนาดีเห็นไหมอ่าแล้วก็อดทนนะสุดท้ายเราก็ต้องดูอาขอดูอานะครับอ่าเช็ค นะในสิ่งที่เราทำไปแล้วทั้งหมดเลยเนี่ยว่าการกระทำของเรามันมีมิติแบบไหน นะสุดท้ายที่อยากจะฝากก็คือคำพูดหนึ่งของท่านอิบนุมัสอูดบอกวันนี้เราจงอย่าเรียนเพื่อสามอย่าง การเรียนเนี่ยอย่าเรียนเพื่อสามอย่างหนึ่ง อย่าเรียนเพื่อที่จะไปเถียงกับคนที่โง่กับเรา ศาสนาห้ามไม่ได้ อ่าฮะคนซูฟะฮะคนโง่เขลาพวกนี้เรียนแล้วจะไปชนะเขาไม่มีประโยชน์สองอย่าเรียนเพื่อที่จะไปโต้กับคนที่รู้ไม่ได้ วันนี้คนที่มิติของความรู้เนี่ยคนที่รู้กับเราแล้วเนี่ย นะเขาก็ความรู้เขาก็เพิ่มเติมขึ้นไปเราก็เพิ่มเติมแต่ถ้าเราจะไปมุญาดะละห์ไปโต้เถียงกันเนี่ยไม่เกิดประโยชน์เหมือนกัน นะเพราะนั้นอย่าไปเรียนไปเขาเรียกว่าศิษย์ล้างครูเอ้ยอะไรไม่ได้ นะสามอย่าเรียนเพื่อที่จะเอาความรู้มาให้เกิดประโยชน์ให้คนมาตามเรา ไม่ได้ อ่าอย่าใช้ความรู้ให้ว่าไม่ได้นะต้องชั้นคนเดียวนะ ต้องอานัสคนเดียวต้องคูโมคนเดียวนะคนอื่นห้ามต้องพวกเราแค่นี้ไม่ได้ เราต้องเปิดวิชาการศาสนาเยอะเรื่องของดุนยาก็เยอะแยะมากมายเพราะนั้นเมื่อเรามีมิตินี้สามอย่างการเรียนรู้ของเราจะมีคุณค่า นะวันนี้ก็อยากจะฝากนะ คำอวยพรแล้วกันให้กับยะยาของเราวันนี้ขอให้การเดินทางของเราปลอดภัย นะครับการเดินทางปลอดภัยทั้งไปและกลับขอให้ได้ความรู้ที่ยังประโยชน์กลับมาเพื่อที่พัฒนาบ้านเรานะครับแล้วก็มาอยู่คู่กับฮะดีกอต่อไปนะอีกกี่ปีนะครับ
สามปี
สามปีนะ ยายาบอกว่ารีบหน่อยต้องสองปีครึ่งพอสองปีครึ่งพอแต่ได้ข่าวมาว่าแล้วหัวหมัด กลับทุกเดือนนี่กลับทุกเดือนโอเคก็ฝากไว้นะครับนะสิ่งใดก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันยายานะก็เป็นคำดุอาตรงนี้แล้วกันนะครับวัลลอฮุอะลัมบิสซะวับวะบิลฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ แล้วเดี๋ยวอานะอานัสต่อเร็วมานิดนึงนิดนึงอัลลอฮ์เดี๋ยวมึงให้มินด้วยมุมัดมุมัดเออเออวนวน
เอาวนกันเลยเหรอ วนเลยเหรอ
ได้เลย
หน่อยนึงอัลลอฮ์
แล้วแล้วผมจะได้ตัดเค้กกี่โมงครับ
<laughs> ผมพูดแป๊บเดียวพูดแป๊บเดียว
เดียวนิดเดียว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิวัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮิวะอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะมันวะละ ก็
วันนี้
ผมมีโอกาสได้
ฝ่ายวิชาการของฮะดีก็หมดเลย
เออ
ไม่ใช่
มากันครบเลย
วิวิชาการวัยเยาวชนในบ้านบักรักมาอยู่ตรงนี้กันหมดเลย
โอ้
มาชาอัลลอฮ์
คือถ้าบ้านถล่มไปก็คือ จบเลย
จบเลยเริ่มใหม่
ต้องสร้างกันใหม่ต้องสร้าง
เริ่มใหม่เลย
เออ
กันใหม่ต้องสร้างกันใหม่
เออเผื่อใครไลฟ์สดเราเห็นแต่ข้างหน้าแต่ข้างหลังนี่นั่งกันสิบกว่าคนได้นะครับก็ช่วงนี้มีโอกาสได้ได้ส่งคนไปเดินทางเยอะนะครับนะเอ่อคุณมูพูดเรื่องเนียดนะผมก็จะพูดเรื่อง เรื่องของทำอย่างไรให้เราอยู่ได้นานนะครับนะเมื่อกี้คุณมูบอกว่าข้อแรกคือตั้งเจตนาใช่ไหมครับแล้วก็อดทนใช่ไหมแต่สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเอ่อเราจะต้อง แบ่งสัดส่วนแล้วก็เป็นคนที่มีวินัยในการเรียนนะครับคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย พื้นฐานขั้นต่ำสุดเลยนะครับนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องจะเรียนวิชาศาสนาเรียนเรื่องอะไรก็ตามก็คือต้องเป็นคนมีวินัยนะครับ การมีวินัยมันทำให้ทำให้มันเหมือนกับเราค่อยๆก่ออิฐวันแรกมันจะยากสุดแต่พอเราทำทุกวันเป็นเรื่องธรรมดาปกติมันจะค่อยๆไต่ตัวเองขึ้นไปนะครับแล้วผมก็บอกยาๆไปว่าถ้าสมมุติว่าอยากจะให้ได้ภาษานะปีนึงไม่ต้องกลับบ้านแต่ก็ไม่รู้ทำใจได้หรือเปล่า นะก็อินชาอัลลอฮ์นะครับเราเราออกไปเดินทางเนี่ยอย่าอย่าคิดว่าเอ้ยไปเรียนวิชาดุนยานะครับมาไม่จะไม่ได้ผลบุญอะไรนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของเราเนี่ยมุสลิมเนี่ย ทุกอย่างคืออิบาดัตนะ ต่างแค่ว่ามีการตั้งเจตนาหรือเปล่าถ้าไม่ตั้งเจตนาไม่ได้เลยเลยครับถ้าตั้งเจตนาให้ดีนะอย่างที่คุณบอกว่ามาสร้างประโยชน์เดินทางเพื่อเอ่อค้นหาตัวเองนะครับก็จะได้ตามนั้นนะครับฮะดีษนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบอกว่าอะไรครับ ใครที่เขาเดินทางไปเพื่ออัลเลาะห์และรอซูลนะอัลเลาะห์ก็จะให้ผลบุญตามนั้น ส่วนใครที่เขาเดินทางเพื่อเอ่อผลประโยชน์ทางด้านดุนยา นะก็ได้แค่นั้นนะครับแต่ในหะดีษนั้นนะบอกด้วยนะว่าเดินทางไปหาผู้หญิงเพื่อที่จะได้แต่งงานกับนางนะ
เฮ้ยอะไรมาเข้าเรื่องนี้อีกแล้วอ่ะ
แต่ผมก็ไม่อาจจะขยี้เรื่
อะไรเนี่ยเฮ้ย
องนี้ เออ
ฟิกเคลียร์ดิ
อย่าเอ่ยชื่อผม
แต่ว่าแต่ผมจะบอกงี้ละกันว่าไอไอเรื่องผู้หญิงเนี่ยของแถมนะอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ล้อ ล้อถามไม่ให้อยู่แล้วนะอาจารย์มุฮัยมินก็เหมือนกันนะครับ
แถมหน่อยได้ไหมไม่เอาเอาแต่ของแถมของซื้อไม่ไม่ไม่เอาของแถม
เออ ก็อินชาอัลลอฮ์วันหนึ่งประเทศไทยก็จะมีด็อกเตอร์ทางด้านแผ่นดินไหวนะชื่อด็อกเตอร์
ธรณีวิทยา
ด็อกเตอร์อะไรนะ
แผ่นดินไหวแต่ผมไม่ไหว
รัชนนท์ <laughs> นะครับผมอ่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับให้
วันนี้ไปหาหมอก่อน
บางยามินอ่าอัลลอฮ์รักษาครับอัลลอฮ์ยะฟีชฟากัลลอฮ์ครับ
ครับ ได้
ได้ครับได้อ่ะขวหมัดมาปิดท้ายมา
อ่ะผมหมัดมาแล้วผมหมัดเอ้ยเดี๋ยวมาให้มินด้วยผมหมัดด้วยมา
ผมพูดนิดเดียว
เออ
ให้มินปิดท้ายเพราะว่าเขาเขาชงกี้กันหน่อยช่วงนี้ต้องกินกาแฟทุก
ต้องต้องปิดอะไร
อ๋อ
วันเลยนะ ไม่รู้เรื่องเลย
ปิดเปิดอะไร
มาชาอัลลอฮ์
มวยมันบอกปิดไรปิดไร
เรื่อง ปิดไหล เอ้ยเดี๋ยวผมกด finish เลยเนี่ยกด finish เลยเนี่ย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ก็นะครับเดี๋ยวให้อาจารย์มุฮัยมินยาวๆกับเพื่อนผมผมนิดเดียว
ไม่ต้องไม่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 ผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ผมจะกดเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย
อัลฮัมดุลิลละห์ก่อนอื่นเลยต้องต้องก็ต้องดีใจด้วยนะครับ เอ่ออย่างน้อยการไปญี่ปุ่นของบางยะยามีผลดีหลายข้อ ข้อแรกก็วันนี้ได้มารวมตัวกันเยอะมากหลังจากที่ห่างหายไปกันหลายปี สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกบางยะยาเสมอนะครับบางยะยาเนี่ยเหมือนน้องผม นะครับสนิทกันพอสมควร นะครับตั้งแต่วันวันแรกที่เริ่มบางเริ่มมาเรียนหนังสือจนกระทั่งขยับขยับขยับมา ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของศาสนานะครับทุกคนก็มุจาฮาดะห์พยายามในการอ่านบางยานี่เริ่มอ่านตั้งแต่อลิฟบาตานะครับตอนนี้
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้จะจบแล้ว
ก็ฟังไปกินไปเลย
นะครับไป ไปเยอะแล้วแล้วก็ไปทั้งดุนยาด้วยนะครับไปทั้งเรื่องของศาสนาด้วย ซึ่งสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำเตือนนะครับผมชอบพูดกับบางยาเสมอว่า ศาสนาให้อะไรเรา อย่างน้อยที่ได้ให้มากจริงๆที่เราไม่มีตังสามารถจะซื้อได้คือญะมาอะห์ วันนี้ที่เรามีหะดีกอฮ์ที่ผมสามารถมาสอนหะดีกอฮ์ได้ครูมูชวนผมมานะครับแสดงว่า ในแต่ละบริบทเรามีญะมาอะห์คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมมีอาจารย์อนัสผมมีอาจารย์โมไฮมินผมมีบังอายาผมมีบังรอฟิกผมมีหลายคนมากที่คอย support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันดังนั้นวันนี้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตาม บางอายาจะอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับบางอายาก็ยังสามารถติดตามเพจหะดีกอฮ์ได้ยังเรียนหนังสือ ก็ญี่ปุ่นกับมัสยิดเยอะเหมือนกันก็จะพยายามนะครับที่จะเตือนกันให้ห่างไกลจากสิ่งที่มันไม่ดีไม่ดีและอินชาอัลลอฮ์ผมหวังว่าวัคซีนที่บางยายาฉีดไปไม่ใช่วัคซีนแบบนี้นะวัคซีนทางด้านศาสนาเนี่ย
วัคซีนมาจัส
พอที่จะคุ้มครองปกป้องบางยายาให้รอดพ้นจากสิ่งที่เป็นมัสยิดได้
มี
นะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์มีอะไรยังไงก็ยังมีพวกพวกเราอยู่คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกันอินชาอัลลอฮ์ครับอัสสลามุอะลัยกุม
อามี อัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์
ไม่บินต่อเร็วเร็วเร็ว
จบแล้วจบแล้วจบแล้วพลิกกล้องพลิกกล้องเลยพลิกกล้องมาเลย
เฮ้ย อีกคนนึง
ไม่เอาไม่เอา
พลิกกล้องเลยเอาเลย
เออกล้อง
สวย
เออหมุนไม่สวยหมุนหมุนหมุน
นี่แหละเอาเลยเอาเลย
เอาเอาไม่เอาหยิบซองมาเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาซองเอานั้นหน่อย
ก็ไม่เขาก็ไม่ได้เตรียมอะไรกันตั้งนั้น
อ่า
เอา
แหละ
เอามึงดำหยิบซองมาหยิบซองมามึงดำ เอาซองยัดมือหน่อยเดี๋ยวเขาพูดเอง
มีเอ้ย บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
ยัดยัดซองยัดมือ
วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ ขำ ก็ ครับ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد ก็คงจะไม่ได้ พูดหรือฝากอะไร มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะ ต้องบอกว่าบางยาเนี่ยเป็นคนที่เป็นหนึ่ง ในคนที่อัลเลาะห์ตะอาลารักมากๆถามว่ารู้ได้ยังไงหนึ่งในอาลามัตสัญญาณหนึ่งเลยที่จะรู้ว่าอัลเลาะห์ตะอาลารักใครคนหนึ่งเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาจะบรรจุ เวลาของชีวิตของเขาเนี่ย ให้มันเป็นเหตุให้ใกล้ชิดกับอัลเลาะห์ตะอาลา ดังนั้นเราเห็นไปที่มองไปที่บางยาเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า บางยาจะ บริจาคเวลาตัวเองให้กับงานของศาสนาอยู่ตลอดเวลา จะทำ เขาเรียกว่าอะไรให้ เวลาของตัวเองเนี่ยเป็นประโยชน์กับศาสนาอยู่ตลอดเวลาอาจจะไม่ใช่การสอนนู่นนี่นั่นแต่ก็เป็นการช่วยเหลือทางศาสนา เราจะเห็นบางยาอยู่ในแวดวงนี้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นก็เลยจะบอกว่า บางยานี่คือคนที่อัลเลาะห์ตะอาลารักคนหนึ่งบอกได้เลย เพราะฉะนั้นการที่บางยาจะไปเรียนที่ญี่ปุ่นหรือว่าจะไปเรียนที่ไหนหรือใครจะไปเรียนที่ไหนก็ตามเนี่ย ถ้าเราเป็นคนที่อัลเลาะห์ตะอาลารักอยู่แล้วผมเชื่ออย่างมั่นใจอย่างสุดใจเลยว่าบางยาคงจะไม่มีวันหลงทางอย่างแน่นอนแล้วขอดุอาแบบนั้น นะพวกเราก็ขอดุอาแบบนั้นให้บางยาอยู่ในหนทางแบบนี้เนี่ยตลอดไป นะครับก็ ให้ในสิ่งที่บางยาได้รับใช้ศาสนาที่นี้เนี่ยมันก็อย่างที่ครูอาหมัดว่าเป็นวัคซีนเพื่อที่จะไปช่วยเราในที่นั่นแต่จริงๆแล้วมันการไปเรียนเนี่ย ไม่ว่าจะสามัญศาสนาเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งดีทั้งหมดอะ ถูกไหมครับ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ สำคัญทั้งหมดในการการศึกษา ความรู้นะครับ อิหม่ามชาฟีอีบอกว่ามันอารอดัดดุนยาฟาอะลัยฮิบิลอิลมีวะมันอารอดันอาคิเราะห์ฟาอะลัยฮิบิลอิลมีบุคคลใดก็ตามที่มีความประสงค์ในดุนยาก็จำเป็นที่จะต้องแสวงหาความรู้ใครที่ต้องการในเรื่องอาคิเราะห์ก็จำเป็นที่จะต้องแสวงหาความรู้เช่นกันดังนั้น จึงจะบอกว่าไม่จะไม่ว่าจะเป็นความรู้ทางด้านศาสนาหรือว่าสามัญเนี่ยมันสำคัญทั้งหมดมันเปรียบเสมือนอย่างที่เคยพูดไปมันเปรียบเสมือนเข็มและขวาน วันหนึ่งที่เราจะต้องเย็บผ้าเราจะต้องใช้เข็มเราใช้ขวานอย่างเดียวไม่ได้เรามีขวานอย่างเดียวไม่ได้วันหนึ่งที่เราจะตัดไม้เรามีแค่เข็มอย่างเดียวเราก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับเราก็จะต้องมีขวานด้วยดังนั้นเราจะจึงจำเป็นเลยที่จะต้องมีทั้งความรู้ทางด้านศาสนาและสามัญและผมเชื่อว่าบางยาเนี่ย มีสองอย่างนี้ครบละ และก็ขอให้คงเจตนาแบบนี้อยู่เรื่อยไปไม่ว่าบางยาจะไปเรียนสามัญขนาดไหนก็ตามผมเชื่อว่าบางยาต้องหาเวลาให้ตัวเองนั้นมาอยู่ในแวดวงของศาสนาได้และผมขอดุอาแบบนั้น ครับผมก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์